ฉะนั้นการที่จะนำเอาหลักธรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเนี่ยหรือต่อการปฏิบัติงานโดยเฉพาะของคณะครูบาอาจารย์นี้อาตมามีความเข้าใจว่าทุกท่านหวังความเจริญก้าวหน้าเพราะตามวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้ในการประชุมครั้งนี้ก็ส่งเสริมสมรรถภาพในการ ปฏิบัติงานของบุคลากร คือการศึกษานี่หัวใจที่สำคัญของการศึกษาเนี่ยคือตัวบุคลากร และก็บุคลากรก็คือคุณครูนี่เองครูนี่สำคัญมากการศึกษาจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะเจริญหรือไม่เจริญเนี่ยจุดสำคัญอยู่ที่ครูและครูนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องมีความรู้สูงเสมอไปแต่ขอให้เรามีความรู้สึกรับผิดชอบในฐานะของความเป็นครูว่าครูเนี่ยคืออะไรขั้นต้นต้องรู้จักตัวเองว่าครูนี่คืออะไรพระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระสงฆ์สาวกว่าพระพุทธองค์เองเนี่ยเป็นครูท่านตรัสเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นครูเราใช้คำว่าสัทธาในรูปศัพท์ของบาลีสัทธานี่แปลว่าพระศาสดาถ้านักแปลบาลีแล้วก็แปลว่าพระศาสดาถ้าถามว่าและพระศาสดาเนี่ยคือใครศาสดาคือผู้นำหมู่นำคณะครูนี่ก็คือผู้นำหมู่นำคณะท่านอุปมาเหมือนกับการเดินทางค้าขายเช่นสมัยก่อนนี้ใช้เกวียนจะขนสินค้าไปขายเมืองใดเกวียนเป็นพาหนะที่สำคัญมากงั้นเกวียนฝูงหนึ่งจะต้องมีหัวหน้าเขาเรียกว่านายกองเกวียนที่จะต้องนำหมู่เกวียนนี้เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางคือนำสินค้าไปให้ถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดีการเดินทางสมัยก่อนนั้นต้องผ่านโจรผู้ร้ายผ่านป่าดงผ่านภูเขาข้ามน้ำข้ามห้วยผ่านที่กันดารถ้าหัวหน้าเกวียนไม่เก่งสัตว์ที่ลากเกวียนก็ตายเกวียนถูกปล้นสินค้าเสียหายเพราะฉะนั้นผู้ที่นำหมู่เกวียนเนี่ยในกองเกวียนจึงสำคัญมากที่จะนำเกวียนนี้ไปสู่จุดหมายปลายทางได้ด้วยความสวัสดีถ้านายกองเกวียนเก่งก็สามารถนำเกวียนเนี่ยหมู่เกวียนถึงจุดหมายได้คำว่าครูนี่แปลว่าผู้นำหมู่นำคณะ นำหมู่นำคณะไปไหนเขาบอกนำหมู่นำคณะ ให้ข้ามพ้นทางกันดารท่านก็ยกตัวอย่างว่าชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ยเหมือนการเดินทางและวิถีทางของชีวิตมนุษย์นั้นไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่นักประพันธ์เพ้อฝันเขียนไว้แต่วิถีทางของชีวิตมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความกันดารคือทางชีวิตเนี่ยมีแต่ความกันดารความกันดารในที่นี้คืออะไรคือหนึ่งเราต้องเผชิญกับความแก่ความแก่นี่เป็นความกันดารอย่างหนึ่งเรียกว่าชรากันดารความเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นพยาธิกันดารความตายก็เป็นความกันดารอย่างหนึ่งเรียกว่ามรณะกันดารตลอดจนความทุกข์ยากความ ทุกข์ความเศร้าโศกจากการที่เราได้ประสบพบเห็นในสิ่งที่เราไม่พึงพอใจก็ดีหรือในการที่เราพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราพอใจก็ดีท่านก็กล่าวว่าเป็นความกันดารของชีวิตทั้งนั้นสรุปแล้วก็คือความทุกข์ของชีวิตเนี่ยคือความกันดารของชีวิตเราจะข้ามพ้นความทุกข์และความกันดารของชีวิตนี้ได้ เราก็ต้องมีผู้นำผู้นำนั้นน่ะคือครูครูจึงแปลว่าผู้นำหมู่นำคณะให้ข้ามพ้นความกันดารฉะนั้นในฐานะที่ท่านทั้งหลายทำหน้าที่เป็นครูเป็นอาจารย์ท่านก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือจะต้องนำหมู่ศิษย์ ให้ข้ามพ้นความกันดารของชีวิตการที่จะนำลูกศิษย์หมู่คณะศิษย์ให้ข้ามพ้นความกันดารของชีวิตได้นั้นครูต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดจิตใจในความเป็นครูที่แท้จริงจึงจะสามารถนำศิษย์นี้ข้ามพ้นความกันดารได้พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ซึ่งมีหลักฐานปรากฏอยู่ในสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายสัตตกนิบาตหรือในสารัตถปกาสนีในอรรถกถาท่านพูดถึงหน้าที่ของครูหรือคุณสมบัติหรือคุณธรรมของครูว่าผู้ที่เป็นครูนั้นจะต้องมีคุณธรรมมีคุณสมบัติครบถ้วนถึง7ประการด้วยกันในอังคุตตรนิกายในพระสุตตันตปิฎกสัตตกนิบาตนี้ท่านกล่าวว่า1ต้องมีท่านใช้คำปิโยปิโยหรือปิยะนี่เราแปลว่าความรักครูทุกคนต้องทำตนให้ศิษย์รักการทำตนให้ศิษย์รักนี่จะทำยังไงครูบางท่านในปัจจุบันนี่ที่ไม่ใช่มีวิญญาณของความเป็นครูก็ต้องการให้ศิษย์รักเหมือนกันแต่ว่าเป็นการกระทำที่ผิดต้องการความรักจากศิษย์แต่ว่าเป็นความรักที่ผิดเป็นความรักเพื่อประโยชน์ส่วนตนคือต้องใช้ความรักของศิษย์มาแสวงหาประโยชน์ใส่ตนมีครูจำนวนไม่น้อยที่ใช้วิธีการอย่างนี้และวิธีการที่ทำให้เด็กรักในปัจจุบันนี้นั้นก็คือการตามใจเหมือนพ่อแม่ตามใจลูกก็เกรงใจว่าลูกจะไม่รักเพราะฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนก็พยายามตามใจลูกทุกอย่างเด็กเมื่อผู้ใหญ่ตามใจคนไหนตามใจมากก็มักจะรักคนนั้นครูบางคนก็เอาวิธีการนี้มาใช้ว่าถ้าเราตามใจศิษย์มากเท่าไหร่เขาจะทำอะไรปล่อยให้เขาทำเพื่ออะไรเพื่อให้ศิษย์รักเพื่อให้ศิษย์นิยมหมายคุณครูดีเหลือเกินครูของเราเนี่ยนะไม่ดุเลยนะไม่ว่าเลยไม่บ่นไม่จู้จี้นะแล้วศิษย์ก็รักพอศิษย์รักมากๆเข้าบางทีก็ใช้ความรักของศิษย์ไปในทางหาประโยชน์ส่วนตนถ้าไม่ชอบอาจารย์ใหญ่ไม่ชอบผู้อำนวยการบางทีก็ปลุกระดมลูกศิษย์ไล่อาจารย์ลูกศิษย์ก็เฮเพราะว่าอาจารย์คนไหนที่รักมากก็มักจะช่วยอาจารย์คนนั้นถ้าอาจารย์คนที่ศิษย์รักมากถูกฝ่ายบริหารลงโทษก็ใช้ความรักของศิษย์นี่ปลุกระดมประท้วงเดินขบวน มีบ่อยๆแล้วก็มีปรากฏบ่อยๆมีโรงเรียนหนึ่งเผอิญอยู่ใกล้วัดอย่าให้อาตมาพูดเลยว่าเป็นโรงเรียนอะไรก็เข้าทำนองเนี่ยคือครูน้อยถูกครูใหญ่ลงโทษเพราะประพฤติผิดจะต้องย้ายครูน้อยก็ยุลูกศิษย์โดยอาศัยความรักของศิษย์สไตรครูใหญ่ในวิธีสไตรครูใหญ่ผู้อำนวยการนั้นน่ะจะยกอะไรมาเป็นข้ออ้างในการสไตรก็บอกเนี่ยบริหารโรงเรียนใช้ไม่ได้ดูสิโรงเรียนสกปรกมองไปทางไหนก็เจอแต่เศษกระดาษห้องน้ำห้องส้วมก็เหม็นสกปรกใช้ไม่ได้อาจารย์ใหญ่นี่ใช้ไม่ได้ผู้อำนวยการนี่ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องขับก็ยุลูกศิษย์ขับอาจารย์ใหญ่เผอิญโรงเรียนใกล้วัดพระสมภารเจ้าวัดท่านเป็นพระผู้ใหญ่แล้วท่านก็เป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนท่านก็เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ประชุมเด็กทั้งหมดที่นั่งประท้วงกันเนี่ยท่านก็ถามว่านักเรียนทั้งหลายที่นักเรียนกล่าวหาอาจารย์ผู้อำนวยการหลวงพ่อขอถามสักคำหนึ่งเถอะไอ้เศษขยะที่ทิ้งเกลื่อนโรงเรียนเนี่ยใครเป็นคนทำนักเรียนเงียบกริบ <laughs> นักเรียนใช่ไหมใช่ครับนักเรียนรับนักเรียนทำใช่ไหมใช่ครับแล้วทำไมนักเรียนไม่เก็บทิ้งกันแล้วไม่เก็บการทำความสกปรกนี่อาจารย์ใหญ่ทำหรือเปล่าเปล่าครับอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ทำนักเรียนทำทั้งนั้นและที่สกปรกนี่ก็เพราะเหตุว่าครูที่สอนไม่จ้ำจี้จ้ำไชเด็กในเรื่องของการรักษาระเบียบแม้แต่การทิ้งขยะก็ไม่สอนพระท่านก็ถามต่อไปห้องน้ำห้องส้วมของโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยใครใช้นักเรียนใช่ไหมใช่ครับห้องน้ำอาจารย์ใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่ต่างหากครับและใครทำห้องน้ำเหล่านี้สกปรกพวกผมเองครับและทำไมไม่ทำความสะอาดอ่ะผลสุดท้ายถามไปถามมาเด็กจนเด็กเงียบบอกนี่ที่เธอกล่าวหาอาจารย์ใหญ่เนี่ยว่าผิดอย่างนั้นผิดอย่างเนี้ยมันไม่เป็นธรรมอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ทำเลยพวกเธอทำทั้งนั้นและเหตุที่พวกเธอทำนี้เพราะอะไรเพราะผู้น้อยไม่เอาใจใส่ช่วยสอนลูกศิษย์โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งต้องใช้ครูบาอาจารย์เป็นจำนวนมากอาจารย์ใหญ่คนเดียวมีตาแค่สองตามีหูแค่สองหูแม้แต่อาจารย์ใหญ่จะไปนิเทศการเรียนการสอนของอาจารย์ทุกห้องเนี่ยอาตมาก็เชื่อว่าทำไม่ได้ง่ายนักหรอกถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยจะนิเทศว่าอาจารย์คนนี้สอนดีไหมบางทีเราต้องอาศัยอาจารย์ฝ่ายศึกษานิเทศมาคอยนิเทศนะอาจารย์ใหญ่จะไปนั่งฟังดูซิว่าสอนเข้าท่าไหมถูกหลักวิชาไหมเนี่ยไม่มีทางที่จะทำได้เพราะอาจารย์ใหญ่มีสองตาสองหูฉะนั้นครูน้อยเนี่ยต้องช่วยกันการทำงานต้องรับผิดชอบและถ้าหากว่าครูคนใดแสวงหาความรักจากศิษย์เพื่อประโยชน์ส่วนตนและปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขาดระเบียบผู้นั้นก็ไม่เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่ดีหรือเป็นครูที่ดีขาดคุณธรรมในข้อคำว่าปิโย เพราะการทำให้ศิษย์รักเนี่ยไม่ใช่หมายถึงการตามใจศิษย์จะรักครูก็ต่อเมื่อครูนี้มีความตั้งใจดีต่อศิษย์จริงๆอาตมาเห็นวิธีการของญี่ปุ่นครับเวลาไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาตมาไปทุกปีอย่างน้อยปีละ1 ครั้งเมื่อมีกิจนิมนต์ไปอาตมาถือโอกาสไปดูกิจการต่างๆดูทั้งวิธีการทำงานของเขาดูการศึกษาของเขาว่าเขาทำยังไงในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการศึกษาตั้งแต่ระดับต้นถึงมัธยมปีที่6รัฐบาลญี่ปุ่นจะไม่ยอมให้ตกอยู่ในมือของเอกชนหรือองค์การศาสนาใดๆทั้งสิ้นเขาจะจัดการศึกษาเสมอภาคกันหมดไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ดีมีจนเรียนเหมือนกันหมด โรงเรียนทุกโรงเรียนมีฐานะเท่ากันไม่แบ่งชั้นวรรณะไม่ใช่ว่าโรงเรียนราชินีแล้วก็วิเศษหรือไม่ใช่ว่าสตรีวัดระฆังแล้วก็ถึงจะแน่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พยายามที่จะเอาลูกเนี่ยไปฝากโรงเรียนหรือถ้าโรงเรียนใดมีชื่อเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยแล้วก็ดีเสียค่าแป๊ะเจี๊ยะกี่หมื่นกี่แสนยอมทั้งนั้น ขอให้ลูกได้เรียนก็แล้วกันงั้นลูกคนจนก็เรียนหนังสือโรงเรียนวัดโรงเรียนประชาบาลและการศึกษาในเมืองไทยเราเนี่ยมันก็ไม่สม่ำเสมอกันมันก็มีการแบ่งชั้นวรรณะเท่านั้นยังไม่พอนะถึงระดับอุดมศึกษายังแบ่งชั้นวรรณะใครจบมาสายไหนแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแต่ญี่ปุ่นเขาไม่อย่างนั้นญี่ปุ่นในการศึกษารัฐบาลรับผิดชอบหมดในระดับต้นนี่เขาจะไม่ยอมเลยเขาจะปล่อยระดับอุดมศึกษายิ่งเด็กเล็กๆด้วยแล้วเขาจะให้มีการศึกษาเสมอกันหมดคุณภาพของโรงเรียนเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนมีการศึกษาระดับเดียวกันหมดไม่แตกต่างกันและวิธีการของเขาก็ใช้เหมือนกันหมดขนาดโรงเรียนชั้นประถมหรือชั้นอนุบาลเราจะเห็นเด็กญี่ปุ่นเวลาไปโรงเรียนไอ้ที่จะเอารถเก๋งไปเทียบปากประตูโรงเรียนเหมือนอย่างที่บ้านเราเนี่ยไม่มีเขาไม่ยอมเด็ดขาดถ้าจะเอารถเก๋งไปส่งลูกต้องส่งไกลๆอย่างน้อย1 กิโลเมตร